ช่วงนี้นะคะ เห็นที่เกาหลีกำลังฮิตกินเมนูนี้กันอยู่ค่ะ คอร์นด็อกใส่ผสมกับต็อกโบกี ซึ่งตัวซอสเขานะคะดูฉ่ำมากพอเห็นแล้วนะคะ ก็อยากกินค่ะเลยไปตามหาไปเจอมาที่ไอคอนสยามชั้น G หน้าโซนเดตามี่นะคะ เป็นบูธของ bibigo ซึ่งรอบนี้เขามาออกเมนูสตรีทฟู้ดค่ะ ซึ่งปกติแบรนด์นี้จะเป็นแบรนด์อาหารเกาหลีเจ้าดังนะคะ ซึ่งเมนูเขานะคะก็อยู่ตามซูเปอร์มาร์เก็ตมีทั้งพวกซอสกิมจิมันดูเครื่องปรุงแล้วก็พวกอาหารแช่แข็งเลยค่ะ วันนี้นะคะแพรจัดเป็นเซ็ต combo B ค่ะ ตัวนี้จะได้ต็อกโบกีหนึ่งถ้วยนะคะ และข้างบนเขาก็จะใส่คอร์นด็อกมาให้เราหนึ่งไม้ ซึ่งที่ร้านนะคะเขาจะเอาคอร์นด็อกนะคะ มาตัดเป็นชิ้นใส่ไว้ข้างบนแบบนี้เลยค่ะ แล้วตัวแป้งคอร์นด็อกของเขานะคะ มีความกรอบนอกนุ่มในแล้วก็สอดไส้ไส้กรอกยิ่งกินคู่กับแป้งต็อกนะมันจะมีความเหนียวนุ่มหนึบหนับ แล้วตัวซอสต็อกเขานะคะ ก็เข้มข้นดีและให้ออมุกมาเยอะมากค่ะทุกคน ซึ่งปกติชุดเนี้ยมันจะชุดละร้อยห้าสิบเก้านะคะ นอกจากแบบผสมต็อกนะคะ คอร์นด็อกแบบปกติก็มีค่ะ จะเป็นสไตล์เกาหลีคลุกกับน้ำตาลแล้วก็ราดซอสมาให้ สาม อย่าง อันนี้ไม้ละหกสิบเก้าค่ะ ปกตินะคะแพรชอบจัดแบบแช่แข็งของเจ้านี้มาทอดกินเองค่ะ แต่พอมาที่บูธนะคะเขาจะมีแบบทอดให้พร้อมทานเลย ซึ่งวันนี้นะคะแพรจัดเป็นเซตซี่ได้มันดูทั้งหมด สาม ชิ้นผสมกับคิมารีอีก สาม ชิ้นชุดละ เก้าสิบเก้า ใส่มาเต็มถ้วยแบบนี้เลยค่ะและท็อปปิ้งนะคะเขาจะโรยเป็นงากับถั่วป่นให้ด้วย แล้วก็ราดซอสอีกหนึ่งอย่าง ซึ่งวันนี้แพรเลือกเป็นซอสฮอตจัง เป็นซอสพริกผสมกับโคชูจังนะคะ หรือใครจะขอราดเป็นซอสต็อกก็ได้นะคะ ซึ่งตัวแป้งมันดูนะคะ จะมีความบางกรอบอัดไส้แน่น ส่วนคิมารีนะคะ ข้างในจะเป็นไส้วุ้นเส้นแบบนี้เลยค่ะ แล้วเวลากินนะคะ ตัดรสกับความเผ็ดนิดๆของซอสที่ราดมานะคะ บอกเลยว่าเข้ากันสุดๆ ส่วนตัวคิมารีไส้ไก่กิมจิอันนี้เป็นไส้โปรดของแพรเลยค่ะ และที่งานนะคะในบูธเนี้ยเขามีรามยอนออกใหม่ด้วย ซึ่งวันนี้แพรเลือกเป็นแบบซอสต็อก รามยอนจะอยู่ที่ถ้วยละ ห้าสิบเก้า นะคะหนึ่งถ้วยให้เส้นมาเยอะมากประมาณ หนึ่งก้อนครึ่งได้ค่ะ ซึ่งตัวซอสที่คลุกนะคะ วันนี้แพรเลือกเป็นซอสต็อกโบกีค่ะ ตัวนี้จะออกรสชาติหวานกับเผ็ดนะคะ แล้วท็อปปิ้งเขาจะให้เลือกหนึ่งอย่าง ในถ้วยนะคะ ก็คือไม่ได้ใส่ผักอื่นนะคะ อันนี้ก็คือเป็นปริมาณเส้นที่อัดมาแน่นๆแบบนี้เลยค่ะ และที่ร้านเขาจะให้เลือกท็อปปิ้งได้ฟรีหนึ่งอย่าง ซึ่งวันนี้นะคะเราเลือกเป็นแบบใส่กิมจิ กิมจิเขานะคะ รสชาติจะเปรี้ยวกำลังดี พอเอามากินคู่กับรามยอนนะคะ จะช่วยตัดรสได้ดีเลยค่ะ ซึ่งเมนูของ bibigo ตัวนี้นะคะ ยังไม่มีวางขายทั่วไปนะคะ มีเฉพาะที่บูธนี้เท่านั้น ใครอยากกินก็มาจัดได้ที่ไอคอนสยามชั้น G เลยค่ะ มีตั้งแต่วันนี้จนถึง สามสิบเอ็ด มกราคม ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เลยนะคะ แล้วที่หน้าบูธนะคะ มีแจกสติกเกอร์ฟรีด้วยค่ะ กติกาไม่ยากลองไปทำกันดูนะคะ